เดี๋ยวเสียฟองเขาบอกซันจะฟองหอม โอเค
อื ม
ไม่ได้ เออบ่หอมบ่ต้องหอม
โอเคโอเค
บ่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 
อืม
บายบายกันค่ะ แล้วจะมากินน้ำเขาทำไม
ไม่ใช่เขาไม่มีน้ำไม่ลดไปหาหมอก่อน
<laughs> ในตู้กับมีได้ล่ะ
ทางสีแคบสมัยแล้วก็หมุนมาได้
สั้นนี่ก็เอา
ไม่ใช่ไปหาหมอก่อน เหมือนจะเป็นกรดไหลย้อน
จ้า
อาการก็ดี
โชคดีนะจ๊ะ
โอเค
สุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ
ตั้งใจทำงานนะ อย่าคิดถึงเมีย
เจอครับผมไปลิเกลพบุรีอันนี้ไปบุรีรัมย์ครับ ในแวะไปหาหมอแป๊บหนึ่ง
ดีเหมือนกันแต่คนละลี
ฝากด้วยครับว่าบ่เป็นนะครับใครเต้นแล้วรีบเต้นครับใครยังไม่เต้นก็เต้นต่อครับ งงไหม
เดา
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ที่งาน งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับวันนี้ได้มีโอกาสมาทำการแสดงลิเกด้วยแล้วกันนะฮะของขายมากมายแล้วก็มีการแต่งชุดแบบย้อนยุคด้วยผมว่านี่แหละชาวไทยเรานะครับต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเมืองไทยเราภูมิใจมากๆภูมิใจที่เกิดเป็นไทยครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่า นึกถึงแพรวพราวเลยถ้ามาชอบแน่แต่ต้องแยกงานกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ใครมาลพบุรีอย่าลืมมาดูลิเกนะครับของกินมากมายดูครับซ้ายขวาข้างนอกก็มีอีกนะครับมากมายนี่คือแค่แค่จำนวนหนึ่งนะครับแค่จำนวนหนึ่ง แป๊บจะไปดูของกินดีกว่า แต่ก็ได้เดินเที่ยวด้วยนะครับแต่คืนนี้เจอลิเกน้องซันนะครับนอกจากลิเกน้องซันแล้ว ยังมีแบบการแสดงแบบย้อนยุคหรือว่าแบบย้อนรอยด้วยเนี่ยมีน้องๆทหารอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆทหารมาเฝ้าด้วยการปลอดภัยดูแลดีมากแต่ที่จอดรถนี่คือแบบแน่นมากจริงโอเคครับเจอครับคืนนี้ครับ
ออกหัวไว้
ตาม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 อย่าเล่า
เอ้ยไม่อยู่วิ่นแล้วไม่อยู่วิ่นแล้ว
ไม่ได้กินง่ายดอกมือนี้
เออ จ้าวันนี้ถึงหน้างานแล้วนะคะ
กินซูชิ
ป้าแบบไง
ที่เบาๆลดน้ำหนัก
แม่เราเอาได้กินมาส่งพี่น้องทางแม่ครัวเพิ่นขึ้นรถกับบามาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับแนวอยากแนวกิน นี่โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
กินข้าวแล้วบ่แม่ เฮ้ยสิ ไปแล้วแบบไง
ปล่อยสโมกไปน้ำทาง
โอ้ยไปสมุก แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะป้าเห็นน้ำ กินข้าวบ่นี่แม่ ป้าเนี่ยกินผักแม่สอนผักเด้งเฮาสิ ผัก เสร็จบุหุ้มเพิ่นก็ย่ำมาให้เลยเด้อนี่มะเขือเทศ
ลาดไปเลยไม่ได้บ่ได้ถืออะไรอ่ะ
เลิศ แกงเขียวหวาน แกงเผ็ดแกงพะแนง
เขียวหวานกับต้มยำ
คุณเอาแม่เปิดเบิ้ง
ต้มยำขาหมู
อันนี้น้ำยา
นี่อะไร
ต้มยำขาหมู
อหย่างโน้แม่อันนี้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนมานี่
แม่นต้มต้มยำขาหมูบ่นะ
อู้แน่นอนแน่นอน
ยำขาหมู
แม่สัมผัสมาแต่เช้าแล้ว
<laughs> เนี่ยเราสัมผัสว่าแล้วท่าน
เออ
วันนี้หลังเวทีนะคะเวทีใหญ่เวทีเต็มนะคะวัดป่าน้ำนะคะพี่น้องอำเภอแคนดงจังหวัด บุรีรัมย์นะคะ
เอาตัวนี้ไปตัก
นี่ เครื่องตะมุงเฮาได้นี่มาแล้วเพิ่นเอามาให้แล้ว เขาเขามา <laughs> อันนี้กระติกเพิ่น อันนี้เป็นก้อนนี่นี่ต้าท่านผู้ใดบ่กินนั่น ข้าวสวยน่ะก็คือมีข้าวเหนียวให้ ตาเนี่ยอยากน่ากิน หลายพี่น้องแล้วก็จะมีอหย่างก่อขนมอ่าขนมจีนบ่อีก นี่แหละพี่น้องเขาเป็นงานเจ้าภาพเจ้าหยังเป็นงานวัดได้กินกันสิหลายนะคะ
ยังนั่น
มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า
อ๋อมันมีสองอันที่เราดู
มันลืมมาม่าบ่นะ คือสิบ่ป่วยดอกคือสิกินหมด
วันนี้เล่นสามทุ่มถึงตีสองเลยนะจ๊ะ อู้นี่กินหลายอีกนะแม่เนาะ ป้าสวดมันสิขี่มาหอดเด้ออ้อมจากบ้านอ้อมถนนมาอ้อมเขามา
คุณแต่ว่าเอื้อแย่ไปห้องโลกว่าเจอมาอันที่งานหิวเขาแล้ว
ต้มยำขาหมู
กำลังสิไปหาคนขับอยู่มาสั่น
<laughs> ไม่ยากเขาเนี่ยมาใจเตยอยู่นี่เฮา
คนขับคนขับกำลังมากับไกลเลยแล้วคุณ
อีหลี ป้านหัวซี่หิวอีหลีตัวนี้
เอาของก็กินข้าว
เลิศ
ไม่ใช่เราสั่น
เอาเธอเธอให้เรากินน้ำมูมาตอนมา
บอ
ลงอยู่แต่ว่าบ่ได้กิน
โอ้โลกบ่ได้กิน
ลงไปเล่น เหงา
มาเด้อไม่เอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อไม่เอ้ย
กินเดี๋ยวนู้น
ไม่ก็ไม่อยู่คือกันหักใส่แอบพอใจหูฟังตลอดตลอดนี่มีอะไรหรือเปล่า
แกเพลงหนูแกเพลง
บอกตาเกิดเป็นหูฟังเมย์อยู่กับวรัญญานี่
ฮะ
หนูแกเพลง
ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะ
กูบ่อยากเว้าอีหยังกูบ่มีคำเว้าละกูเมื่อย
เราตา
อ๋อ
น้อง
<laughs>
หนูแกเพลงใหม่
โอ้ใจเพลงใหม่
ของเพิ่นสิคอยเล่าของเพิ่น หลังก็บุญมาท่านอยู่
โอ้
อ๋อคุณก็ขอแต่ว่าสถานที่ก็คือ
อันนั้นกินได้ยังไงอีหลีพี่น้อง
มือแรกคือไง
แต่ว่าเขาเต้นหนาห้านนี่สิไปได้แห้งสิไงข้างมือแรง
มือแรกคือไงอยู่ครับ
บรรยากาศหลังเวทีนะคะมาถึงงานแล้วนะคะวันนี้บอสแพลวก็
แม่
มากับน้องพลอยสวยน้องก้อยนะคะพี่โอเพราะว่าวันนี้แยกกันกับ
อยากจำมาหุ้งบ่ฮะ
บอสซันนะคะ นี่ตำหุ้งกินสู้กินนะวรัญญาวรัญญาตำหุ้งแซ่บเด้
นาดแม่เสื้อหนูหรอบ่
คุณลูกโคกคุณคนสวยผมคนสวย
แซ่บอยู่เด้อ
ไปไปมาตำสู้แม่กินแน่เห็นว่าตำแซ่บได้
ตลอด เรียนเรื่อง
เห็นว่าโสดก็ได้
เห็นว่าโซกับตำหุ้งให้กินแน่
กุหลาบพี่พ่อมาขึ้น
ฮะ
เอาคุณสิยิ้มซื่อๆมาตอบ
เดี๋ยวคันหนูได้หนูอยู่เพื่อดูลงเฟซดอก
นี่
โอ้ย เอฟ ซี เอฟ ยังเอาให้นี่ล่ะ
เงินที่บ่
จ้า
โอเคมาเดี๋ยวนี้
พี่ดอกว่าที่มันออกหัวไว้
ตาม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 อย่าเล่า
เอ้ยไม่อยู่วิ่นแล้วไม่อยู่วิ่นแล้ว
ไม่ได้กินง่ายดอกมือนี้
เออ
คนเดียวกินได้อยู่บ่ค่ะน้องว่าว่าว่าให้พ่อกินได้
ตามเด้อสิทากินตำหุงมาล้านย่าเด้อ ไม่อยู่ผ้าตัดพูดแล้ว
ไม่
กินหลายพี่น้อง อบอุ่นนะคะหลังเวที
เป็นนักเสียไป
เจ้าภาพหากับเขามาสู่กิน
พี่ดอกว่าที่ออกหัวไว้
ตาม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 อย่าเล่า
เอ้ยไม่อยู่วิ่นแล้วไม่อยู่วิ่นแล้ว
ไม่ได้กินง่ายดอกมือนี้
เอามีแนวคุณเดียวกินได้อยู่บ่ค่ะน้องว่าว่าว่าให้พ่อกินได้
ตามเด้อสิทากินตำหุงมาล้านย่าเด้อ
เบิ่งพี่น้อง เป็นยังคือเอาไปแข็งไม่เอาไปแบบ
ต้มต้มยำมื้อนี่ต้มยำ
กินหลายพี่น้อง อบอุ่นนะคะหลังเวที
เป็นนักเสียไป
ขาจอก กินขาจอก
ขาจอก
ตำแบบ เผ็ดนิดนึง
เอออย่างหมู
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไก่
ใส่ตำกล้วยกินได้หรอ
ตำกล้วยอยู่ใส่อีก
หมูบ่อบอลไก่หมูหมูตัวนี้ เพื่อจำหง ภรรยาจำมะหงแล้วลูก เพื่อนๆจะกินได้ไหม
เด้อเด้อพี่
ไม่เดียว ตั้งไฟแรงนู่น พอใส่บะหมี่บ่ลูกใส่พริกบะหมี่เลยบ่ เจ้าโอ้ได้การนี่ของเจ้า
ข้าวพระเอาคุณได้ไปกัน
ข้าวยังก่อน
อ๋อก็แม่ว่ากินมาได้เด้อทางนี้
เขาผ้าบ่
แมน ไม่ออก
ห่วย
ตามตามตามยานั่นยานี่ยานี่นะ
อุ้ยเออเออนี่เอ็มมานี่เขาบ้านพอดาวมาหายมันแล้วนี่ เออนี่เอ็มมา
ยังละบัน
เอาของมายืมมาตังอีกคน
ข้าวเหนียวก็มีนะ
เออ
โอ้ตามลูกตาม
แม่บอกว่าหา
โอ้ยใครเหมือนเลยกิน
ต้องมีเอานะ
เนี่ย
ไปตำเพลายเด้อลูกเอ้ย
เอาตำกล้วยแม่ กินสามคำเลยกินก็อยากแน่
เอายังไปนะ
เดี๋ยวเห็นตอนพี่เขามาส่ง เขาพระเอามา
แม่
เป็นสันแรกนะบอกว่าเขาพระ
ถ้าพี่ถ้ายังไหม
กระติกผ้าหรือเปล่า
ถ้าพี่ถ้ายัง
มาได้ เอาแบบเพื่อพี่ยกออกแล้ว
เพื่อพี่สันมาไงนึง
พ่อได้ยังไงล่ะ
จ้า
ไม่ยุ่ยแม่ว่าจะตามให้กิน
เดี๋ยวน้องไม้กำลัง
เออกูจะพูดอยากตำให้กินแต่เนาะแน่นอนเถอะว่า
โอ้ยไม่ได้เพราะเว้ยพง คือผสมกัน เอาอะไรอยู่ผมเอา เดี๋ยวเจ้าไปตำหงกัน
เอากระตำมังสีตัวพ่อ
แม่มาเอาที่ล่ะ
ที่ตำจังได
เอาชูเอาไอ้อย่างใส่ก่อนอะตำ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 
เอาทำแมนที่จะพี่บ่
เออ ไทยอุบลก็ตำหงสิว่าไทยอุบลไหม เดี๋ยวบนลูกจะตำเดี๋ยว เอาเอาน้ำตาลแล้วทุเรศเลยตำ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 
เอาแมนได้ล่ะแม่ค่ะเขาก็ตำสิเด้
ฮะ
นี่แต่เก่าหันหลังบ่ตามจังสี่เขาก็ตามจังสี่กันหมด
แมน
เอา ตำสิดิ
แมนเขาสิเอาอันพริกกับผงชูรสใส่น้ำกัน
เขาไม่ได้เป็นพ่อค้า
บ่มันสิเฮ็ดให้มันแหลกง่ายไหมไอ้
บ่
จ้า
เอาพี่ก็โทษใส่ก่อนนี่เขาก็หูได้นี่
แม่ล่ะเขาจะสิล่ะพ่อ
พ่อพ่อหูนี่
แล้วแต่มันเฮ็ดได้เบิด
สูตรพ่อว่ามันยังสีนะ
เออ บางคนกับปรุงเครื่องก่อนบางคนก็เอา
รออยู่ เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอ เอานี่ด้วยใส่ก่อนเดี๋ยวนี้พี่น้อง เสียบอยู่อ่ะนี่ด้วย
ครับ ถ้าสำหรับเจ้าของกสิบาเปลี่ยนแปลงห้องระบบ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เขาว่าให้ตัวเขาให้เราความจริง
มีแต่คนด่ามาหนู ด่ามาว่าอันน้องไม้ชอบพี่ซันนู่นนี่นั่นแม่ คิดแต่ว่าหนูอันมักไอ้ซันบ่คิดว่าหนูมักไม่แพ้เลยติ
เขาเขาว่ากินหมาปักลวก อีฮอตเปล่าอีฮอตมันซิมแม่
แม่นี่หาทางไปได้เบิด
สรุปแล้วมันมักแพ้วพราวเด้อพี่น้องมันบ่ได้มักสั้นเด้อ
บ่ได้คิดโอ้บอกไป น้องไม้บ่คิดว่าหนูมักไม่แพ้เลยติแล้วกูบอกงามเนาะ
บ่เป็นหยังนะลูกหนูสิได้อยู่ในกระแสตลอดขึ้นแม่
ไอออกจากกระแสได้เถอะ
อีมาอีกแล้วบ่สัวปะติ อีมาอีกแล้ว เออ
อ่ะบ่บ่ได้พักอันอย่าไปใกล้ น้องซันระวังตัวไว้ดีๆนะนะบัดนี้แต่เบิ่ง
เออเออ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกคุณว่าแพ้วพราวระวังตัวไว้ดีๆนะบัดนี้น้องซันระวังตัวไว้ดีๆนะ
เออเอาหนูอยู่ในกระแสตลอด
เอาเลยหนูชอบ
อย่าชอบยังยังดอก
มีซื้อลุยอยู่ได้มื้อนี้
โอ้ยอย่าซื้อลุยซื้อยังทอ
อย่าให้เว้า
คือพี่ซื้อฉันฉันเด้
อากาสู้ไปน้ำกันตลอดนี่สองคนนี่
โอ้ย สิแยกกันแล้ว มันบ่ไหว
แต่อยากแต่หมดที่งานนี่แหละ
อยากรู้ความลับลุยนี่ต้องถามไม่ อยากรู้ความลับไม่ต้องถามลุย
นั่นนั่นนั่นมองตากันแล้วญาติพ่อบ่คือกัน
เอ
อย่าความรักความอย่างกันถออย่าเอาถึงชีวิตกันถอ
อ เป็นทางเมื่อบ่เนาะ
อยู่วัด
อยู่ว่า
สบายที่ไหนลูกสบายที่ไหนสบาย
โอ้ ลูกไปแก่มาแล้ว
ไผ่ว่าฮัดแก่
แม่
น่ะ
ต้องไปแก่
ตลอดตลอดไปแก่ตลอด
ซัวครับ
ตลอด
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ไอ้อยู่ดอกเลยอยู่นี่มันบ่เป็นที่วัด
บ่พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วไปแก่แล้ว
โรงเรียนไม่ดิเขาอยู่นี่
ทุกคนบรรยากาศหลังห่านจ้ะ มาเด้อค่ะ